สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในแบบ
ร้านอาหารเหมือนดังเคยนะคะ แต่ว่า
ใครที่ติดตามเรามานานแล้วนะคะ จะงงว่า เอ๊ะ ด้านหลังคืออะไร เพราะว่าร้านอาหารที่เราลงไปนะคะ มันจะเป็นร้านอาหารเล็กๆที่ ผ่านมานานแล้วเหมือนกันที่เล่น แต่ตอนนี้ร้านอาหารของเราใหญ่โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พัฒนาจากร้านเล็กๆร้านเดิมชื่อว่าร้านธรรมชาตินะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นร้าน Star Delivery นะคะ ตามชื่อตัวละครของเราเลย แล้วมันก็พัฒนามาเยอะแบบว่าเยอะมากจริงๆ ขอรีวิวไปทีละอย่างแล้วกันนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อเติมเพิ่ม เนาะ เพราะว่าร้านเรามันก็ยังไม่ได้สวยเลิศขนาดนั้น ส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่าเราชอบร้านอาหารที่มันดูแบบ หรูหรานิดนึง นี่ตรงนี้ไม่มีตังค์พอซื้อเก้าอี้ด้วยนี่โล่งโจง เราไปดูข้างล่างก่อนดีกว่านะคะ เรารู้สึกว่าพนักงานของเราเนี่ยชอบส่งลูกค้าขึ้นมาด้านบน เพราะว่าด้านล่างมันวุ่นวายแล้วมันก็จะแออัดมากเอ๊ะพนักงานอยู่ไหน นี่ประตูขอนำเสนอหน่อย เพราะว่าเสียตังค์ซื้อประตูมาแพง ประตูอันนี้นะคะ ถ้าพูดตามตรงก็คือไปก๊อปคนอื่นมานั่นแหละ เห็นคนอื่นเขาแบบอุ้ยใส่แล้วสวยกันมากเลย แล้วมีกันทุกร้านอาหาร เราจะไม่มีได้ยังไง เปิดได้ด้วยนะ ปิ้ว อุ๊ เปิดคือตีหัวลูกค้าแตกอะ จากร้าน ตามธรรมชาติ กลายเป็น ร้าน Star Delivery ขอมุมไกลๆ เป็นมุมมีอันนี้เขาเรียกอะไรอะที่แบบว่า drive thru drive thru ขับรถแล้วก็สั่งอาหารได้เลย อันนี้นะคะก็จะข้างล่างก็จะเป็นโซนที่แบบ พูดตามตรงว่าคือแออัดมาก แบบพนักงานคือแบบ เดินเบียดเสียดจะชนหัวกันตายแล้ว นี่อันนี้ก็คือทำมาใหม่นะคะ อยากขึ้นภาพอันเก่าให้ดูมากเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะในเครื่องงั้นขึ้น ถ้ามีก็จะขึ้นแล้วกันเนาะอ่ะ สรุปก็คือไม่มี ไม่เป็นไร แต่ว่าตรงนี้เราทุบใหม่นะคะ ทุบกระจกทิ้ง ส่วนทางด้านบนนะคะ เรานึกถึงร้านอาหารที่ว่าแบบอยู่ตามห้างอยู่ตามเซ็นทรัลเนาะเราก็เลยทำเก้าอี้เป็นอย่างนี้ เป็นไง ติดกันติดกันอัดกันเป็นปลากระป๋องเลยโต๊ะนี้ ลูกค้าคือแน่นร้านเวอร์ คือใช้เวลาพัฒนาได้ยาวนานขนาดนี้ในช่วงเวลาแค่เพียง1วัน <laughs> เล่นประมาณน่าจะ 3-4 ชั่วโมงถึงจะได้ ชั้น2จากที่ตอนแรกอะกะจะไม่ทำแล้วนะกะจะลงไปเลยว่า พัฒนาได้แค่นี้แหละตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยได้แค่เนี้ย ใจอยากได้เปียโนอะแต่ว่าไม่รู้จะตั้งไว้ตรงไหนดีเปียโนก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไม โซนข้างล่างนะคะ ก็คือทุบตรงไหนไปบ้าง ทุบข้างๆนะคะ โซนนี้ อันชี้ลูกศรแล้วกัน นี้ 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 คือทุบใหม่ ทุบทิ้งหมดเลย ด้านหลังก็ทุบตรงนี้ อ้าว ทุบตรงนี้ ตรงนี้ คือทุบทิ้งหมดเลย แล้วก็บันไดก็คือทุบพื้น เอ๊ะ ถ้าคนแบบ เอ๊ะ ทำไมแบบพื้นมันดูแปลกๆเนาะ อันอื่นมาดูเรียงกันสวย แต่อันนี้ทำไมมัน อีเล่เต้เข้ <laughs> ทำไมมันเอียง มันเอียงแบบนี้ ก็คือความผิดพลาดของเราเอง เรามาต่อเติมร้านกันดีกว่าค่ะ มีเงินอยู่แค่900บอกจะต่อเติมร้าน ไปหาเงินกันดีกว่า พนักงาน เป็นไงบ้างช่วงนี้ อยู่ไหนเนี่ย สัมภาษณ์ทีละคน ต้องเรียกประชุมแล้วไหม ประชุมพนักงาน ไม่มีคนเก็บตังค์เลยอ่ะ อยากได้ตังค์แล้วอ่ะ เอาแล้วมันขึ้นยังไง อยากได้ตังค์แล้วอ่ะ มีอยู่900เนี่ย ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ไหนดูสิ เขามองมุมนี้ใส่ มุมนี้ก็สวย ลูกค้า นี่พนักงานด้านล่างไปไหนหมด เก็บรับออเดอร์จากด้านล่าง <laughs> ชีวิต พนักงานไปไหนหมด พนักงาน เห็นพนักงานวนเวียนอยู่แต่ข้างบนเนี่ย พนักงานไม่ไปข้างล่างหน่อยเหรอ วนเวียนอยู่แต่เนี้ย สองที่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า ขอขึ้นรถตามกลับบ้านด้วยได้ไหมคะ บ้านอยู่แถวนี้เองค่ะ เสียว่า ฉันเสียเวลากับการปั้น ร้านรังนี้ ทุย ร้านแห่งนี้ไปประมาณ4 ชั่วโมง เพื่อที่จะเอามาว่าเราได้กลับมาแล้วนะคะ
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะว่าต่อไปเราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร แต่ว่าวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วมารีวิวแบบสั้นๆ 10 นาที ไม่รู้ว่าตัดออกแล้วจะเหลือกี่นาทีนะ แต่ว่าวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย